สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันหวยออกนะคะ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า สาวดำก็จะมาให้ท่านได้ดูตัวเลขในวันสุดโค้งสุดท้าย เรียกว่าอึดใจสุดท้ายก็คือหวยออกวันนี้ จะไม่มีคลิปลงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอ่าเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้ของงวดนี้นะคะอ่าท่านดูนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านเคยให้เข้าถูกมาตลอดนะคะนะคะอ่าแคปเอาเลยค่ะ อาจารย์สมนะคะ อาจารย์สอใจเย็นเป็นสูตรเลขสูตรนะคะ ชอบใบไหนท่านซื้อใบนั้นเลยนะคะ อาจารย์เลขลับนะคะ อันนี้เป็นอาจารย์ที่สูตรคำนวณทั้งนั้นเลยนะคะ เซียนเหล้าขาว ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ อาจารย์พลกทมนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นทุกอาจารย์ที่เป็นสูตรคำนวณที่ให้มาเนี่ย เคยเข้าสองตัวสามตัวบนล่างทั้งนั้นนะคะ คือเคยเข้าทุกคนเลยค่ะเนี่ย อาจารย์เป็นที่ทำเลขลับมาให้เนี่ยนะคะ ที่ทำที่ทำสูตรมาให้อาจารย์แม่อุบลก็เช่นเดียวกันนะคะ สาวดำก็บอกท่านนะคะว่าท่านชอบใบไหนท่านซื้อใบนั้นค่ะ ปู่โคราชหนึ่งนะคะนี่ท่านก็เคยเข้ามาทุกๆอาจารย์ที่อยู่ที่ส่งมาให้สาวดำเนี่ย ทุกอาจารย์นะคะ เลขทุกอาจารย์ที่ให้มาเนี่ย เคยเข้าทั้งนั้นเลยค่ะ อาจารย์ชอบใบนี้นะคะ อ่ะ ดูเลยค่ะ ดูกันเต็มๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สาวดำไม่ไม่ไม่มีการพูดโปรโมทแบบเกินจริงหรือ หรือ พูดเกินนะคะ อย่างเงี้ยไม่มีนะคะ เนี่ยสาวดำก็บอกว่าชอบใบไหนซื้อใบนั้น ของอาจารย์ชอบใบนี้นะคะ ก็เคยเข้า อาจารย์แมวนะคะ ก็เคยเข้าทั้งนั้น เคยเข้าทุกอาจารย์เลยค่ะนะคะ ท่านชอบใบไหนเอาใบนั้นนะคะ อย่าไปชอบตัวเดียวนะคะ คือชอบใบไหน ซื้อใบนั้นก็คือใบเดียวอย่างเงี้ยได้นะคะ <laughs> โอกาสถูกก็มีเยอะนะคะอ่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับวันสุดท้ายที่จะได้ทำหวย เพราะเป็นวันหวยออกแล้วนะคะ เย็นๆนะคะ สี่โมงเย็นเราก็จะรู้ สี่โมงเย็นเราก็จะรู้นะคะว่าเลขออกตัวไหนสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวบน นะคะ เนี่ยค่ะแคปเอาค่ะชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยจ้านะคะ อันนี้เป็นสูตรสองตัวนะคะอาจารย์คมนะคะ อาจารย์คมนี่ท่านให้มารู้สึกว่าจะ สองวันแล้วนั่นนี่แต่ว่าสาวดำอยู่นั้นมันหลายตัวก็เลยไม่เอาลงพอดีนี่ก็ให้ท่านดูเผื่อท่านชอบนะคะ ไม่เคยหลุดเข้าทั้งบนทั้งล่างมันกี่ตัวแล้วเนี่ย สิบ ยี่สิบ โอ้เกือบสามสิบตัวค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะอาจารย์คมบางพีนะคะเพิ่งให้เป็นงวดแรกค่ะ พ่อปู่ ศรีสุโธนะคะ สาวดำก็ถามท่านนะคะว่า พ่อปู่ ทำไมให้หนึ่งเจ็ดเก้ามาอีกท่านบอกว่า จะเป็นเลขล่างท่านว่าแบบนี้นะคะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสาวดำก็พูดตามตรงไปตามที่ท่านว่านะคะ พระอาจารย์บัวใหญ่ นะคะพระอาจารย์บัวใหญ่นะคะ ท่านให้มาตามนี้ค่ะ นะคะ อันนี้คือเลข ฟันธงพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธองค์พ่อศรีสุโธหรือ องค์ปู่รวยนะคะ นั่นคือฟันธงของท่านนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะท่านผู้ชม นะคะคลิปนี้ก็ก็จะเป็นคลิปที่สุดท้ายแล้วนอกจากว่า ท่านท่านจะมีเลขด่วนให้สาวดำนะคะ ถ้ามีเลขด่วนสาวดำก็จะรีบลงให้อีก นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้าคือจะไม่มีคลิปต่อ ในเกี่ยวกับเรื่องหวยนะคะก็ลองดูว่า เผื่อนะคะเผื่อ <coughs> ขอโทษจะเผื่อพ่อปู่ท่านมีเลข เลขด่วนให้นะคะ นี่สาวโคราชนะคะไว้ นะคะสาวโคราช ก็ใบไหนเอาใบนั้นนะคะ นี่มาแล้ว ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ ก็ลงให้บ่อยแล้วนะอ่า ดูเองจ้ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมเลขทะเบียนรถของสาวดำนะคะ ปู่ชุมแพค่ะ ทะเบียนรถของสาวดำก็คือ ศูนย์หกเจ็ดค่ะ อันนี้แม่ย่าไพลีนะคะที่ท่าน มา ฉันให้อา อาพ่อปู่สามแปดแปดในสมาธินะคะ อาม่านะคะ น้องหนามเตยค่ะ ของน้องฟ้าใสนะคะเขา เขียนให้แต่เขาจะเขียนเขา เขียนไม่นั่นเท่าไหร่เดี๋ยวสาวดำเขียนให้นะคะ น้องฟ้าใสนะคะก็จะเขียนให้สี่ห้าศูนย์ เลขล่างสองสามเป็นเขาเขียนเองนะคะ ปูเจ๊กค่ะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะว่ายังไม่เห็นหวยปู่เจ๊กทั้งๆที่สาวดำก็ลงไปหลายครั้งแล้วนะ อืม ลงไปหลายคลิปละ แม่ย่าไพรี นะคะศูนย์หกเจ็ดตรงกับเลขสาวดำเป๊ะเลย เลขล่างสองห้านะคะ น้องเพ้นค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะท่านผู้ชม เลขพ่อปู่สามแปดแปด ท่านทำสูตรขั้นเทพ ท่านทำมาเข้าศูนย์เก้านะคะแต่ท่านไม่เอาลง พอท่านเห็นว่าอ้าวลงท่านก็เลยทำงวดนี้ก็ดูตามนี้นะคะ ปู่เกี้ยง ตาเกี้ยงให้ หางเดียวขอรอนะคะ อาจารย์บัวใหญ่นะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะท่านผู้ชม แม่ย่าบางบทนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลขที่ท่าน ให้ตัวเลขท่านให้สองหางนะตอนนี้ท่านฟันธงมา ก็เหลือแปดสองห้านะคะหางเดียว นะคะเดี๋ยวท่านจะงงเดี๋ยวสาวดำ นะคะเลขพ่อปู่แม่ย่าส่วนมาก ท่านจะให้แบบนี้นะคะเป็นหางเดียวนี่นะคะ นะคะแม่ย่าไพลีก็ให้มาหนึ่งสามเก้านะคะ นะคะแต่จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นหางเดียว เนาะเมื่อกี้เห็นพ่อปู่อยู่ตรงนี้ <laughs> ชอบใบไหนเราก็ซื้อใบนั้นค่ะท่านผู้ชม บุญภาวาสนาเรามีนะคะยังไงยังไงเราก็ถูกนะคะ อืม